ตัวเป็นวัวนม แล้วก็เลยอยากจะเอานมเนี่ยมาทำเป็นอาหารเนี่ยก็เลยพวกเนี่ยทำมาจากนมทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้ชื่อว่านมทะลัก ครัวซองนมทะลักแมคคาเดเมียไข่เค็มลาวาอัลมอนด์นะฮะสตรอเบอรี่ก็มีคาราเมลคัสตาร์ด เนี่ย เบเกอรี่เขาแล้วมาดูบรรยากาศ สวยมากนี่ภูนับดาว เห็นไหมคะสะอาดอย่างกับโรงแรม5ดาวถ้าออกไปข้างนอกคุณผู้ชมจะมีความรู้สึกว่าอยู่บนสวรรค์เลยนี่คือผู้ หนูเป็นเจ้าของใช่ไหมลูก อายุ24เองนะคุณผู้ชมนี่เขาเปิดได้2ปีเนี่ยเก่งมากจากที่เลี้ยงวัว ซื้อมาตัวเดียวเดี๋ยวนี้มี400ตัวแต่ว่าแบบว่านมมันขายไม่ได้ราคาเนาะก็เลยเอามาแปรรูปเป็นอาหาร รถผ่านมาเห็นวัวตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเดี๋ยวดูบรรยากาศนะคะที่นี่เขาขายนมนะ นี่ไง ยี่ห้อภูนับดาวเลยคุณผู้ชมอันนี้ขวดเท่าไหร่อ่ะลูกน่ากินมาก39แล้วมีวางจำหน่ายที่กรุงเทพหรือยังเข้าห้างสรรพสินค้าหรือยัง หนูต้องไปติดต่อร้านมีโกโก้ด้วยใช่ไหมลูก รสจืดรสหวาน39 บาท เนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ไงนี่เนี่ยยี่ห้อภูนับดาวเลยเนี่ยน่ากินมากเลยเนี่ยคุณผู้ชมน้องเขาอายุ24เองนะเก่งมากๆเลยแล้วก็เนี่ยดูสิเขาบริหารจัดการนี่อันนี้ก็ทำมาจากผลิตภัณฑ์นมนะเบเกอรี่นี่เขาทำเองหมดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยมาการองก็มีพานาคอตต้าก็มีเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยนี่ไส้กล้วย นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีอาหารอันนี้ไอติมก็หนูทำเองเหรอลูกเนี่ย ไอติมอ่ะ
ไอติมนี่เป็นชาวบ้านแถวนี้ครับ
อ๋อ
เขาส่งนมเราไปแล้วก็เขาก็ทำขึ้นมา
แต่ว่าทำหรูหรามากเลยถ้วยเท่าไหร่ลูก
ถ้วย69ครับ
69คือดูไฮโซอ่ะแล้วคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศเดี๋ยวจะเปิดนิดนึงพอดีอาหารมาเดี๋ยวเราค่อยพาคุณผู้ชมไปข้างนอกเดี๋ยวอาหารไม่อร่อยให้ดูนิดนึงแต่ก็วิ่งไปถ่ายเลย วิ่งไปถ่ายเลย อ่ะ คุณผู้ชมเจ้าขาดูอาหารอลังการงานสร้างอย่างกับอาหารที่เนรมิตอันนี้เป็นของจริงนะไม่ใช่ของปลอมนะ คือตอนแรกแม่นึกว่าเป็นของปลอมนี่ของจริงค่ะ นี่ของจริงนะคะคุณผู้ชมน้องเขาเก่งมากอายุ24เองนะเปิดเนี่ยชื่อห้องอาหารภูนับดาวเด็กอายุ24แต่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาอย่างกับเนรมิตขึ้นมาเลยชื่นชมมากแล้วดูอาหารที่น้องเขาตั้งใจทำนี่ดูบิงซูนะคะคุณผู้ชมเจ้าขา แล้วฉันก็กินไม่เป็นไม่รู้ต้องราดอะไรก่อนด้วยสิเนี่ย ใช่หรือเปล่าคุณผู้ชม อ้าวไม่ใช่เหรอเอาแล้วทำยังไงอ่ะ ฉันจะกินไม่เป็นด้วยนะเนี่ย
ไปจิ้มมันนี้
ฮะไม่ใช่ราดบนนี้เหรอ นมก็อร่อยมากอ่ะ เอานมที่เป็นขวดขวดมาโชว์บนโต๊ะหน่อยอย่างละขวด ไอติมด้วยเนอะ นมก็อร่อยมากอ่ะ เด็กคนหนึ่งนะอายุ24นะคุณผู้ชม แล้วเนี่ยดูเด็กๆเนี่ยเด็กนักเรียนเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้นะคะมีเด็กนักเรียนเนี่ยก็มาทัศนศึกษา จริงๆเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมอ่ะอย่าไปหลงเชื่อข่าว เพราะอย่างนี้ ข่าวมันก็ไม่ค่อยมีคุณธรรมอ่ะ เอาแต่เรตติ้ง แล้วลงข่าวทำร้ายเขาอ่ะ ถ้าคนไม่เข้มแข็งอ่ะ มันก็จะ ถึงกับ ทำร้ายตัวเองได้ เพราะว่าบางทีสำนักข่าวบางสำนักข่าว แม่อยากจะพูดเลยขวดละ39ใช่ไหมลูก เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยดูแต่น่ากินมากเลย ยี่ห้อภูนับดาว เขาจะ กินเลยกินเลย เดี๋ยวมันละลายหมด คุณผู้ชมจะบอกเลยว่าอร่อยมากกุ้งเนี่ย น้องเขาเก่งมากเขาทำมาเหมือนกับ เด็กวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะอายุ24อ่ะ คุณผู้ชมคิดดูได้นะมาอย่างกับมาสวรรค์และมีความสุขมาก ขนมกินยังอร่อยมากเลย อร่อยมากคุณผู้ชมเป็นกัวตองที่อร่อยมาก ปกติแม่เนี่ยจะไม่กิน เนี่ยพวก เบเกอรี่ แต่พอดีน้องเขาบอกว่า ผมเลี้ยงวัวตั้ง400ตัววัวนมอ่ะ แล้วแบบผลิตภัณฑ์นมมันขายไม่ได้ราคา ผมก็เลยมาแปรรูปทำเป็นอาหาร เนี่ยเป็นนมแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นเบเกอรี่ ทำเป็นปิงซูอะไรพวกเนี้ย แต่บอกเลยว่าเบเกอรี่เขาอร่อยมากคุณผู้ชมอร่อยจริงๆ สุดยอดเลยเก่งมากเด็กอายุ24เองอ่ะ แม่จะชื่นชมนะ ชื่นชมอยากให้คุณผู้ชมมาเที่ยวมากิน แล้วก็ มาเที่ยวมากินมาดูธรรมชาติที่สวยงาม เมื่อก่อนน้องเขาเนี่ยหล่อมากเนี่ย คนเนี้ยคุณผู้ชมเจ้าของ หล่อมากอายุ24เอง เก่งมากสร้างอาณาจักร ก็ที่ก็ไม่ได้เยอะนะน้องเขาบอกว่าแค่3 ไร่เอง เขาไม่ให้อันนี้ราดลงไปอ่ะ แล้วนี่คืออะไร เขาต้องอันนี้ราดลงไปในบิงซู ไม่ใช่อันนี้ราดในบิงซูไม่ใช่อ่ะ ฉันก็กินไม่ค่อยเป็นอันนี้เขาราดใส่บิงซูใช่ไหม ว่าแม่กินไม่เป็นแล้วไอ้ข้าวโพดทำยังไงสอนหน่อยแต่แม่กินไม่เป็น
ตักใส่ในถ้วยเลยก็ได้
ตักใส่ถ้วยเลย
ใช่ค่ะ
อ่ะอุ้ยอร่อยมากคือ สุดยอด น้ำจิ้มดูน่ากินมากเลยแซ่บมากเลยสิขออนุญาตใช้มือ อุ้ยอร่อย คือเขาทำสวยมากเลยเหมือนกับอาหารที่เนรมิตมาจากสวรรค์นะคุณผู้ชม น้องเขาเก่งมากเขาตั้งใจทำอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูสิเนี่ย เขาตั้งใจมากตอน มันดูแล้วเหมือนจะอาหารปลอมแต่นี่คืออาหารจริงคุณผู้ชม ดูถ้วยชามเขาดูสิสวยงามหมดเลยอ่ะ แล้วดูน้ำจิ้มเขาว่าแซ่บไหม เด็กอายุ24อ่ะ แล้วภูมิใจมาก ทำอาหารอร่อยหมดเลยน้ำจิ้มแซ่บมาก แล้วขาหมูนี่กรอบนอกนุ่มในนะคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นสาบเลย เพราะบางที่เนี่ยถ้าทำไม่เป็นน่ะขาหมูอ่ะ ขาหมูเยอรมันอ่ะมันจะแข็งเป็นก้อนหินแล้วข้างในมันจะแบบ เคี้ยวไม่ขาดเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็เหม็นสาบแต่อันนี้เขาอร่อยมาก สุดยอด เขาจะมีน้ำจิ้มสองอย่าง เนี่ย เก่งมากน้องเขาเก่งมาก มาเลยก็เปิด8 โมงเช้าถึง2 ทุ่ม อันนี้เป็นอะไรอ่ะมะเขือเผาอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น อร่อยมาก คุณผู้ชมขับรถจากกรุงเทพมา3 ชั่วโมงครึ่ง ทางสะดวกทางสะดวก มวกเหล็ก ช่วงนี้น่าเที่ยวที่สุดช่วงหน้าหนาวอ่ะ มาเลยค่ะ มาเลยคุณผู้ชมมาที่นี่เลยมาฉลองที่นี่ เนี่ยดูจะดูรูปภาพแต่เด็กนักเรียนเข้ามา เนี่ย มา เรียกทัศนศึกษาแหละสู่การเรียนรู้อ่ะ เนี่ยคนนี้เจ้าของคุณผู้ชมนะ น้องเขาเก่งมาก อายุ24เอง แม่จะชอบคนที่แบบว่า ตั้งใจทำงาน เขามีไฟอ่ะ เนี่ยแบรนด์ของเขาเลย เราจะให้เมนูอาหารที่เขาทำจากนมนะนมในฟาร์มเขาเลยนะเขาเลี้ยงเองอ่ะ เนี่ยเครื่องดื่มเขาเนี่ยคุณผู้ชม เนี่ย ทำจากนมทั้งนั้นเลยนะ เนี่ยที่ตะกล้องกินอยู่เนี่ยมะม่วง เนี่ย นี่คุณผู้ชมเนี่ยทำจากนมทั้งนั้นเลยนมวัวที่เขาเลี้ยงเอง เนี่ยแล้วเขาก็มาแปรรูป เป็นอาหาร เนี่ยเห็นไหมฮะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยทำจากนม นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะเบเกอรี่ เมนูอาหารมีเยอะ แต่อร่อยมาก คือถ้ามิชลินมากินนะมิชลินต้องเข้าแม่ว่าเนี่ยหนึ่งความสะอาด5 ดาวระดับโรงแรม5 ดาวเลยสองทำอาหารสวยอย่างกับมาจากสวรรค์เลย อร่อยสะอาด และสวยจัดเรียงอาหารเนี่ยสวยอย่างกับแบบ อาหารจากสวรรค์เลยอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยจัดเรียงมาอย่างสวยงามทั้ง วัสดุอะไรที่แบบวางมาเนี่ย น้องเขาตั้งใจจริงๆ สุดยอดอ่ะ เก่งมาก เก่งมากอ่ะคุณผู้ชมมาเลย2 ทุ่มก็ปิดแล้วแต่ข้างนอกสวยยังกับสวรรค์เลย ธรรมชาติ ข้างบนเขาเป็นศูนย์การเรียนรู้นะโซนนิทรรศการศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมแปรรูปนมวัว พาครอบครัวมาเที่ยว สำหรับโรงเรียนก็จัดมาได้มาทัวร์ พาเด็กมาทัศนศึกษาเป็นการให้ความรู้อันนี้เป็นความรู้ชั้นยอดเลยมาดูเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ24 ปีที่สร้าง จากที่มันเป็นภูเขาโล้นๆน่ะแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นแบบเนี้ย จากเลี้ยงวัวหนึ่งตัวก็มี400 ตัว เนี่ย น้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยมากแซ่บมาก แล้วก็ สลัดเขาอะอร่อยแล้วกุ้งทอดเนี่ยอร่อยมากเลย เนี่ย ครัวซองเขาอร่อยที่สุดในโลกเลยครัวซอง กินได้หมดเลยเพราะอันนี้มันเอากลับไม่ได้มันเละ บิงซูก็อร่อยเป็นผลิตภัณฑ์จากนมเขาเลยแล้วนี่นมนี่ขวดละ39มีอย่างหวานอย่างจืดแล้วก็รสโกโก้ ช็อกโกแลตเนี่ยอร่อยมาก เนี่ยดูถ้วยชามเขา น้องอายุ24เองอ่ะ แต่น้องเก่ง มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ถ้าประเทศไทยมีคนอย่างนี้เยอะๆประเทศไทยจะเจริญคุณผู้ชม เนี่ยบิงซูค่ะ ป๊อปคอร์น อร่อยมาก นมก็อร่อยด้วย อยากให้ผลิตภัณฑ์เขาไปอยู่ขายในกรุงเทพอะให้คนกรุงเทพได้กินของอร่อยอร่อยเนี่ยคนเนี้ยเจ้าของอ่ะถ่ายกัน เนี่ยอายุ24เองนะน้องเขาอะเก่งมาก24เองอะ ไม่ไกลคุณผู้ชมมวกเหล็กสระบุรี เก่งมาก หอยเค็มนะเหรอ ฮะ เหรอ อร่อยมากอ่ะคุณผู้ชม เก่งมาก ชื่นชมแม่แม่ชอบ ชอบ คนรุ่นหนุ่มรุ่นสาวที่เขามีความใฝ่ฝันมีความตั้งใจแล้วทำขึ้นมาอย่างเงี้ยแม่ชอบมากเลย เนี่ย วันหนึ่งนมจากภูนับดาวเนี่ย จะไปอยู่ที่กรุงเทพไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าไปอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อ สลิมลิงเดมอนเบอร์รี่ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ แม่จัดโปรปีใหม่นะคะ ซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10โปรเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชม ซื้อ10แถม10สนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้สลิมดิ้งไทยทีชาไทยไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลสูตรพัดหัวเชื้อคนเป็นเบาหวานความดันกินได้ค่ะ วันนี้แม่จัดโปรนะคะโปรของขวัญปีใหม่มอบให้คุณผู้ชมนะคะ ซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10ซื้อ10แถม10นะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมสนใจโทรมาเลยค่ะ 0816304622 หรือไลน์มาเลยค่ะ @leena.gang ไลน์มี @leena.gang ไลน์ชื่อ Khaohod ค่ะ อันนี้นะคะสลิมดิ้งเดมอนสลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่สลิมดิ้งไฟเบอร์เบอร์รี่ค่ะสกัด